สวัสดีค่ะแม่เพ็ญกับคุณแฟนได้ไปตีกอล์ฟกันค่ะใครแพ้ใครชนะ มาชมกันเลยค่ะแต่อย่าลืมลุ้นแม่เพ็ญนะคะขอบคุณมากค่ะ
มาตีกอล์ฟค่ะเพื่อนๆ ตีได้ไกลมากเก่งกว่าแฟน นำแฟน5 คะแนนต่อ 1ค่ะ <laughs> ดูด้านหลังค่ะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้กำลังจะไปรับบอล ที่ไกลๆตรงนู้นนะคะ ตรงเสาไฟฟ้าไกลๆนู่นนะคะ เชียร์นะคะเชียร์แม่เพ็ญด้วยค่ะ ยะ เนี่ย เขาบอกว่าให้ดึงลูกโป่ง ดึงลูกโป่งขึ้น เป็นสัญลักษณ์บางสิ่งบางอย่างค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะดึงขึ้น ลูกโป่งนี่ค่ะ ดึงลูกโป่งขึ้น โอเค ว้าว <laughs> เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญชนะ <laughs> เกได้6 คะแนนแม่เพ็ญได้20ยิปปี้ <laughs> เก่งไหมคะเพื่อนๆเก่งไหมตบมือให้หน่อยค่ะตบมือให้หน่อยค่ะ <laughs> เข็นรถเข็นไปด้วยนี่มันก็เลย สวนไปสวนมาอยู่เนี่ย <laughs> ขอบคุณที่เชียร์แม่เพ็ญค่ะขอบคุณที่เชียร์และให้กำลังใจค่ะ <laughs>
ดูสภาพแกสิคะเพื่อนๆแกเหนื่อยมากๆเลยค่ะแกแทบจะไม่มีแรงที่จะยก กระเป๋าตีกอล์ฟของแกเลยค่ะ เพราะว่าแกก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่กดติดตามชมให้กำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ